สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวนสาธารณะหนองแคค่ะ
วันนี้พากันมาเที่ยวที่
สวนสาธารณะ
สวนสาธารณะหนองแคนะครับ วันนี้
เดินไปเที่ยวข้างในเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวข้างในกันนะครับ เราจะเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นจุดที่2นะครับ คือสนามกีฬาหนองแคนะครับ อันนี้คือสนามกีฬาหนองแคนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดู สนามฟุตบอลกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งแล้วก็สนามฟุตบอลนะครับ นี่นะครับอ้าวทดสอบวิ่ง ทดลองวิ่ง <laughs> ครับนางงามของเราแล้วครับ วิ่งไปแล้วนะครับ <laughs> ส่วนนี้ก็เป็น หล่มสัก FC นะครับ stadium นะครับ stadium หล่มสัก FC นะครับ ครับ หล่มสัก FC Stadium ครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปนะครับ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นสนามบาสนะครับ สนามบาสสำหรับ มาเล่นตอนเย็นนะครับ และอยู่ใกล้ๆกันก็จะมี สนามฟุตบอลนะครับนี่นะครับ สนาม ฟุตบอลนะครับ นะครับ ซึ่งเป็นสนามหญ้าเทียมนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปนะครับใน สวนสาธารณะหนองแคนะครับครับแล้วนี่ก็อีกหนึ่งจุดนะครับ คือศูนย์เรียนรู้ ห้องสมุดมีชีวิตนะครับ ที่อยู่ในสวนสาธารณะหนองแคนะครับ นี่นะครับเป็นศูนย์เรียนรู้ของเด็ก ทั้งผู้ใหญ่และเด็กนะครับ
คือศูนย์การเรียนรู้ห้องสมุดมีชีวิตนะคะ ได้เลยได้ ไปเลยค่ะศูนย์เรียนรู้ห้องสมุด ชีวิตค่ะ
แล้วถัดไปนั้นก็จะเป็น
มีชีวิตด้วยนะคะห้องสมุด <laughs> มีสองสามตัวสี่ตัว
ครับอันนี้ถัดจากห้องสมุดมีชีวิตก็เป็น
เดี๋ยวไปข้างล่าง
อนุสรณ์สถานของพ่อขุนผาเมืองนะครับ ที่มีมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ตั้งแต่พร้อมกับหนองแคเลยนะครับ เป็นรูป ปั้นเป็นตัวแทนของ พ่อขุนผาเมืองของเราอยู่นี่นะครับ เป็นอนุสรณ์สถานนะครับ ของ ท่านพ่อขุนผาเมือง อำเภอหล่มสักของเรานะครับ เอาหัน หน้ามาถ่าย กับ พ่อขุนผาเมืองของเราหน่อยครับ ใกล้ๆกันครับ
มือไหม น้องมือ
พนมมือครับผม ครับ สวยงามมากครับ ก็เชิญทุกคนมาเที่ยวหนองแคของเราได้นะครับ ถ้ามีโอกาสมาหนองแคก็อย่าลืมแวะมาไหว้พ่อขุนผาเมือง ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ หล่มสัก in Love ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานพ่อขุนนะครับ สะพานข้ามจากฝั่ง ที่เกาะกลาง ไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนอยู่ฝั่งเป็นถนนวิ่งออกกำลังกายรอบนอกนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ นะครับ ฝั่งโน้นเป็นฝั่งที่ เขาจะมาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเย็นนะครับ
อยากได้ดอกบัวอะไร อยากได้มึงก็ลงไปเอา
อ้าว ออกกำลังกาย <laughs> ยิ้มสวยๆ <laughs> ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่อไปกันนะครับ ครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่มีอยู่ในสวนสาธารณะหนองแคของเรานะครับ คือสนามเด็กเล่นนะครับ
ที่ออกกำลังกายของผู้ใหญ่และเด็กด้วยนะคะ
ครับ เอาออกกำลังกายกันเลยนะครับ
มีคนมา
อันนี้นะครับ ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เด็กก็เริ่มเข้ามาเล่นกันแล้วนะครับ
พาลูกๆหลานๆมาเล่นได้ค่ะ น่ารักมาเล่นกีฬาด้วย
จ๊ะเอ๋ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มสวยๆ อ่ะยิ้มสวยๆ ยิ้มสวยๆ นี่นะครับคือสนามเด็กเล่นนะครับ เด็กๆก็จะมาช่วง 4-5 โมงเย็นนะครับ เด็กจะเยอะนะครับ
พบกันใหม่นะคะ
เด็กก็จะเยอะนะครับ แต่นี่เพิ่งจะเริ่มมากันนะครับ เดี๋ยว วันนี้ก็ พาเที่ยวหนองแคกัน แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
ครับ